And I don't really know what.
สวัสดีครับพี่น้องมิตรสหายสายสองล้อทุกท่านท่านผู้ฟังผู้ชมนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ MOTOBIKE Solo Thailand by น้ำหมอกนะครับไลฟ์สไตล์คุยกันสบายๆสารพันสาระสลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับพี่น้อง วันนี้มาต่อกันถึง part ที่ 3 หรือตอนที่3นะครับสำหรับ ฮอนด้าเปลี่ยนโลกบุกตั้งฐานทัพอเมริกาเมื่อปี 1959 นะครับผมเพราะ ฮอนด้า เองก็มองว่าสินค้าทุกอย่างต้องเข้าไปอเมริกาก่อนถึงจะ ได้รับความนิยมไปทั่วโลกนะฮะได้รับความนิยมในอเมริกาแล้วอะไรเงี้ย เมื่อตอนที่2นั้นก็มีการออกมาสำรวจ ที่อเมริกาว่าจะเอาเมืองไหนนะครับ ก็ได้ลอสแองเจลิสนะครับผมก็ย้อนไปหน่อยเนาะแล้วก็ขออนุมัติวงเงินจากภาครัฐของญี่ปุ่นในเมื่อปีนั้นนะครับ ปี 1958 1959 นะครับผม ยื่นไปล้านดอลลาร์ก็ไม่ได้นะครับ ได้มา 200,000 กว่านะครับ 250,000 นะครับ แล้วก็ตี รวมไปถึงตัว สิ่งของที่จะเอามาในอเมริการวมทั้ง ราคาของรถที่จะนำเข้ามาขายในอเมริกาด้วยก็ตีเข้าไปรวมอยู่ 250,000 พี่น้องก็คิดดูเรื่องเหลือเงินเท่าไหร่นะครับผมก็เป็นความท้าทายเบื้องแรกนะครับ เมื่อตอนที่แล้วก็โดนสบประมาทมาว่าเอ๊ะฮอนด้ามันจะทำได้เหรอในอเมริกาอย่างเงี้ยครับผม นะครับนั่นก็เป็น ตอนที่แล้วนะครับ ตอนนี้มาต่อ ตอนที่3เลยครับ part 3นะครับผม เมื่อเข้าไปอเมริกาแล้วทีนี้จะไปทำยังไงอีกนะครับผม ได้รับอนุมัติเงิน เมื่อประมาณเดือนเมษายนนะครับ ปี 1958 เฮ้ย 1959 หรือ 2502 นะครับผมเมื่อเดือนเมษายนนะครับ โดย อเมริกานี่ก็ตั้ง ทางฟูจิซาวะและมอรฮอนด้าก็ตั้งให้ คาวาชิมะนะครับเป็นผู้จัดการคนแรกนะครับ ซึ่ง คาวาชิมะเองก็ตำแหน่งเก่าก็ผู้จัดการอยู่ที่ฮอนด้ามอเตอร์ญี่ปุ่นนะครับ วันนี้ย้ายมาที่อเมริกาก็เป็น GM พี่น้อง ผู้จัดการทั่วไปนะครับ คนแรกนะครับของอเมริกันฮอนด้านะครับผม นะครับ และตกลงเมื่อตอนที่แล้วก็เลือกที่ลอสแองเจลิสเนาะทีนี้ก็มาต่อครับ part ที่3ครับผม <laughs> นี่แหละครับผม part ที่3นี่ได้ลอสแองเจลิสแล้วจะทำไงอ่ะได้เมืองแล้วทีนี้ก็ยังไม่ได้ จุดที่จะตั้งอีกตั้งออฟฟิศอะไรตรงไหนก็ต้องมาตะเวนหากันนี่นะครับ เดือนมิถุได้รับเงินเมื่อ ได้รับการอนุมัติเงินเมื่อเดือนเมษายนพอเดือนมิถุนายน 2502 หรือ 1959 นะครับผม ทาง คาวาชิมะก็บินมาอเมริกานะครับ ทีนี้มาได้ที่ลอสแอนเจลิสแล้วก็มาหาที่ เช่าตึกที่สร้างตึกเนี่ยนะครับ ก็ไปเดินหาหลายที่ในลอสแอนเจลิสนะครับ ก็ไปเจออยู่ อาคารหนึ่งครับที่ เวสพิโกโบลิวาร์ดนะครับถนนนะครับเลขที่ 400 4077 นั่นแหละครับพี่น้อง อันนั้นเป็นสตูดิโอถ่ายภาพเก่านะครับ ต้องไปซื้อตึกเก่านะครับฮอนด้านะครับ ตอนแรกว่าจะเช่านะครับ แต่เอาไปมาทาง คาวาชิมะเองเขาก็เสนอว่าควรจะซื้อดีกว่านะลงทุนเนี่ยแต่นี้พอซื้อก็มีปัญหาเรื่องเงินเองครับ เพราะเงินมันมีน้อยไงครับ นะ คาวาชิมะเองเขาก็ ชี้แจงให้ทางฟูจิซาวะและโมโรฮอนด้าว่าผมรู้สึกว่าเราต้องวางรากฐานและสร้างอาคารของเราเองดีกว่านะท่านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมคิดว่าไม่ต้องเช่าดีกว่าเราสร้างไปนะ มันจะดูว่ามันจะดูบ้าบิ่นไปหรือเปล่ากับจำนวนเงินที่ได้มามันน้อยนิดอย่างเงี้ยนะครับ แต่ทาง คาวาชิมะก็บอกเขาฝันถึงอนาคตแล้วครับ พอได้มาอยู่อเมริกาจริงๆเขาก็ฝันถึงอนาคตเขาบอกต้องซื้อตึกและสร้างตึกของเราดีกว่า อะไรสร้างเป็นอาคารของเราไปเลยไหนๆก็ไหนๆแล้วซื้อลงทุนนะ ราคาอาคารก็เข้าไปแสนดอลลาร์พี่น้อง จาก 250,000 นั้นตีรวมมูลค่าด้วยนะครับ เหลือเท่าไหร่อะครับผม นี้ก็ซื้ออาคารไปแสนหนึ่งแสนดอลลาร์นะครับ ก็เหลือเงินเพียงแค่นี้30,000 ดอลลาร์ ตั้งบริษัทข้ามชาติเนี่ยนะ จากฮอนด้าเนี่ยนะ ไปตั้งในอเมริกามีเงินก้อนแรกคือ 30,000 ดอลลาร์พี่น้องที่ดูดิ เดินเข้าไปแบงก์อีกหวังไปกู้ไปอะไรทางแบงก์ก็บอกว่า พวกคุณนี่กล้ามากนะ เงินเท่านี้คุณกล้ามาทำ จะมาทำบริษัทข้ามชาติโดยตั้งบริษัท อยู่ที่อเมริกาอย่างเงี้ย โอ้โหมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคุณเงี้ยทางแบงก์ก็ว่ามาอีกแล้วครับผม บอกว่าคุณกล้ามากเงี้ยแต่ไม่ ในข้อมูลที่มาก็ไม่ได้บอกว่าทางแบงก์ให้กู้เงินเพิ่มหรือว่ายังไงหรือเปล่าครับ ตกลงก็เหลือเงินแค่30,000นะ30,000ดอลลาร์ US ดอลลาร์นะครับพี่น้องตอนนี้หลังจากซื้อตึกไป ตอนแรกกะเช่าตึกที่เป็น สตูดิโอถ่ายภาพเก่านะตกลงก็ซื้อดีกว่าเขาขายแสนก็ซื้อแสนUS ดอลลาร์นะครับพี่น้องก็เหลืออีก เงินเหลืออีก30,000นะครับตอนนี้30,000ดอลลาร์นะครับคิดดูดิมันโอ้ย จะเหลือเท่าไหร่แล้วทีเนี้ยครับผม นะครับ เหลือเงินไม่ถึง30,000ด้วยซ้ำนะครับไม่ถึง30,000ดอลลาร์ด้วยซ้ำไปนะครับที่ดูเป็นเงินก้อนแรกที่ ฮอนด้าไปลงทุนในอเมริกาเหลือตรงนี้เพราะได้รับการอนุมัติจาก ภาครัฐของญี่ปุ่นให้นำเงินออก นอกประเทศได้ 250,000 แค่นั้นเองทีนี้ก็มา 250,000 ยังมีราคา ค่าสิ่งของที่จะนำออกมา จัดตั้งบริษัทในอเมริกานะรวมทั้งตีมูลค่ารถที่จะส่งเข้ามาขายในล็อตแรกๆด้วยนะครับเนี่ยครับผมพอได้อเมริกาก็ทีนี้ตกลงก็ได้ซื้อตึกซื้ออะไรแล้วที่ บริวาทนะครับถนนบริวาทนะครับนั่นแหละครับที่เวสไพโก้เลขที่ 4077 ที่ในภาพที่ผมใช้ลงประกอบเนี่ยนั่นเป็นออฟฟิศแห่งแรกนะของอเมริกันฮอนด้านะครับพอมาถึงจากที่ คาวาชิมะเขาออกสำรวจตลาดเพิ่มเติมเนี่ยมันก็มี ปฏิกิริยาของคนท้องถิ่นคือคนอเมริกันนะก็ต่อต้านนะก็ไม่ค่อยยอมรับว่าสำหรับความเป็น Honda ในแบรนด์ Honda เพราะไม่มีใครรู้จักไงเขาบอกทางคนอเมริกันคนในพื้นที่ในท้องถิ่นนั้นพอหลังก็บอกว่า ไม่มีทางหรอกที่ญี่ปุ่นเนี่ยซึ่งแพ้สงครามจะสามารถผลิตสินค้าได้มากมายแล้วก็มาทำค้าขายทำธุรกิจในอเมริกาเนี่ยนี่มันยังมีผลถึงการตระเวนหา dealer ที่จะเปิดด้วยนะครับอันนี้มันก็มีผลพวกนี้มันจะมีผลหมดนะครับเพราะไม่มีใคร เห็นด้วยไงยังไม่ยอมรับตอนนั้น Honda เองเข้าไปช่วงแรกยังไม่ยอมรับนี่ขนาดยังไม่มีรถเข้าไปขายนะครับแค่ สืบหาข้อมูลแค่นั้นเองนะครับก็มีปฏิกิริยาออกมาแล้วมันไม่ง่ายเลยนะ แล้วก็มีบอกว่ามันไม่ง่ายสำหรับพวกเขาที่จะนำรถมาขายที่เนี่ย มันขายยากมันจะเอาเข้ามาได้ยังไง เพิ่งแพ้สงครามมาหยกๆเนี่ยไม่เท่าไหร่เองไงที่จะมาค้าขายเปิดกิจการใหญ่โตอย่างนี้นะครับแต่ก็ไม่มีใครทำนายความสำเร็จของอเมริกันฮอนด้าได้หรอกพี่น้องไม่มีครับตอนนั้นก็ไม่มีใครทราบ ผมว่า มีมลฮอนด้ามลคาวาชิมะแล้วก็ ฟูจิซาวะ3คนเนี่ยเขารู้ดีว่าเขาควรจะทำยังไงนะ ในขณะที่มีคำสบประมาทมีคำไม่เห็นด้วยคนขนาดคนท้องถิ่นคนในพื้นที่ก็ไม่เห็นด้วยคนอเมริกาไม่เห็นด้วยเพราะว่าในยุคสมัยนั้นยอดขายของ อเมริกาลดทั้งปีนะครับ ยอดอยู่ที่ประมาณ 50,000 ถึง 60,000 คันต่อปีพี่น้อง นะครับ รถมอเตอร์ไซค์ที่ไปขายตอนนั้นก็มีทั้งรถเจ้าถิ่นนะครับแบรนด์อเมริกาแล้วก็แบรนด์จากยุโรปแล้วก็แบรนด์จากอังกฤษด้วยครับถ้ายอดขาย 50,000 ถึง 60,000 คันตอนนั้นน่ะ ยังเป็นรองตลาดในญี่ปุ่นนะครับคิดว่าเป็นเพียง1 ใน 10ของญี่ปุ่นในยุคนั้นแม้ว่าญี่ปุ่นจะ เพิ่งฟื้นจากสงครามแต่รถที่ Honda ผลิตขายในญี่ปุ่นไม่ได้มากกว่าที่จะขายในอเมริกาด้วยซ้ำไปเขาบอกนะ ตลาดในญี่ปุ่นเองก็มากกว่านะครับ 3-4 ค่ายนะครับที่ขายในญี่ปุ่นยังมากกว่าอเมริกานะครับเท่ากับ10 เท่าอ่ะ 50,000 ถึง 60,000 คันในอเมริกายอดขายในขณะนั้นในปีนั้นในช่วงนั้นนะครับ เพราะว่ามีคู่แข่งมากมายนะทีนี้พอ Honda จะเข้าไปก็เป็นคู่แข่งอีกครับ นะครับ การขยายตลาดอะไรก็ค่อนข้างยากเพราะการยอมรับมันยังไม่มีไงตะเวนหา dealer อะไรมันก็ยากหาคนที่จะมาร่วมเปิด dealer ร้านขายอะไรเพราะเป็น step ต่อไปมันต้องมีอยู่แล้วไงนะครับตอนแรกนี่ ทางอเมริกันฮอนด้าก็จะทำเองทั้งหมดไงนะครับ รวมทั้งรถยนต์ในการขนส่งก็ยังไม่มีอะไรเงี้ยตอนนั้นยังไม่ได้ซื้อรถเชฟที่ผมเคยลงไป2ตอนที่แล้วนะครับ อเมริกาเองก็ไม่ค่อยเห็นด้วยอะไรเงี้ยนะครับ ค่อนข้างใหญ่และภาพลักษณ์ของภาพพจน์ของ คนขี่รถมอเตอร์ไซค์หรือรถจักรยานยนต์ในอเมริกายุคนั้นก็ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นักนะครับมันคือก็ anti โดน anti จาก ชาวบ้านชาวช่องอยู่เหมือนกันนะครับก็มองภาพลักษณ์ของคนขี่มอเตอร์ไซค์ว่าเป็นทำนองว่าเป็นพวกดิบพวกเถื่อนอะไรเงี้ยก่อกวนอะไรเงี้ยภาพลักษณ์สมัยนั้นก็ไม่มีนะครับแล้วพวก โชว์รูมร้านอะไรก็ไม่ได้สวยงามทำอะไรก็เลอะเทอะผมว่าสมัยนั้นยุคนั้น กฎกติกาต่างๆหลายอย่างในอเมริกาก็ยังไม่ได้ออกมาบังคับด้วยนะเกี่ยวกับร้านขายอะไรพวกนี้นะครับ น้ำมันนะรถก็มีปัญหาร้านขายก็ไม่ได้เป็นระเบียบสวยงามเหมือนสมัยนี้สมัยก่อนก็เป็น โชว์รูมแต่ละที่ก็ไม่ได้หรูหราอะไรมากมายครับคือก็ทำกันไป ค่อนข้างอย่างตามมีตามเกิดถ้าเทียบกับตลาดของรถยนต์นะตลาดมอเตอร์ไซค์ยังไม่โตเท่าไหร่นะครับในอเมริกาการยอมรับก็มีน้อยนะครับมองภาพลักษณ์เป็นดิบๆเถื่อนๆมากกว่านะครับ โดยเฉพาะแก๊ง เจ้าบ้านแล้วก็แก๊งจากรถยุโรปที่เข้าไปอีกนะครับมันก็ไม่ภาพลักษณ์มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะตอนนั้นนะครับแต่รถยนต์ไปได้ในช่วงนั้นนะครับ เขามองภาพลักษณ์ของมอเตอร์ไซค์นี่ค่อนข้างจะติดลบอ่ะยุคนั้นนะติดลบนะครับ โอเคตอนนี้ได้ ตกลง part นี้ก็คือซื้อ สร้างตึกขึ้นมานะครับเจอแล้วยังเจอคำสบประมาทเป็นคำลบ2แล้วพี่น้อง โดยเฉพาะกับคนอเมริกานะครับ บอกว่าไม่มีทางที่คนญี่ปุ่นจะมาทำธุรกิจในอเมริกาได้เพราะว่าเพิ่งจะฟื้นจากสงครามมาไม่เท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วก็มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะอะไรเงี้ยตลาดมอเตอร์ไซค์เองมันก็ค่อนข้างลำบากอยู่แล้วในยุคนั้นเนี่ยนะฉะนั้นฮอนด้าก็ต้องคิด มองการไกลเขาก็พร้อมที่จะสู้นะครับคือใส่เกียร์เดินหน้าแล้วไม่มีถอยนะครับทั้งมลฮอนด้ามลฟูจิซาวะรวมทั้งคาวาชิมะผู้จัดการทั่วไป ชาวญี่ปุ่นเนี่ยอย่าลืมคาวาชิมะที่มาก็มีลูกน้องมาด้วยนะครับคนนะครับเดี๋ยวตอนหน้าติดตามกันต่อไปนะครับว่าเขาจะทำยังไงนะครับแต่หลังจากซื้อตึกแล้วก็มีการเอารถรุ่นไหนนำเข้าไปขายมั่งตอนนี้เริ่มจะส่งรถไปแล้วนะครับหลังจากสร้างตึกสร้างอะไรนี้นะครับก็จะส่งรถออกไปแล้วตอนนี้พี่น้อง คราวหน้าติดตามไปครับมันมีท้าทายมีปัญหาที่ให้แก้อยู่ตลอดเวลาแล้วครับสำหรับมา Honda การเปลี่ยนโลกของ ฮอนด้า ยุคที่บุกเข้าไปอเมริกาเพื่อจะเปิดตลาดในอเมริกานะครับโอเคติดตามต่อไปนะพี่น้องนี่ก็เป็นอีกเกรดหนึ่งครับเกรดเล็กเกรดน้อยนะครับโดนอยู่เรื่อยนะครับมีแต่ปัญหามีแต่ความท้าทายตลอดนะครับ มีข้อมูลในขาดตกบกพร่องไปก็ขออภัยด้วยนะครับผมได้ข้อมูลมาอย่างนี้ก็เล่าๆต่อๆกันไปเนาะ โอเคครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจผมนะหม่อมนะใครมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็แชร์มาในคอมเมนต์ได้นะครับ แชร์มาคุยกันมาทักทายกันมากนะครับพี่น้องก็ว่ามาครับให้กำลังใจผมนะหม่อมนะครับ Motobike Solo Thailand คนที่ชอบประเภทเรื่องข้อมูลอะไรพวกนี้ก็ติดตามรับชมรับฟังได้นะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับผม